คน เห็ด เห็ดมันออก อุ้ยจนบานดอกใหญ่มาก อุ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าหักนะ อย่าหักนะ อุ้ย ไม่ได้เดินมาดูเลย ดูนู่นดูนู่นแห้งจนแห้ง โอ้เสียดาย โอ้ย เก็บไปแกงกินคนเดียวดีกว่าอู้อะไรอะกิ้งกือ อืม อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอันนี้ เน่าแล้วเสียดายจัง กินได้ไหมนี่กินได้ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เสียดายเสียดาย ไม่ได้เดินมาดูเลย ฝนตกหลายวัน อู้หัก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  อุ้ย ดอกใหญ่จัง ป่านี้มันออกประจำ อืม อืม โอ้ย ดูสิดูสิ นี่นี่ดูสิมันแห้งหมดเลยเนี่ย อืม อู้ลายดอกอยู่นะอันนี้กิน นี่ กิ้งกือมันกินหมดแล้วตัวใหญ่มากดู ดูกิ้งกือ คน เห็ดออกจริงว้าย ดูนี่ดูนี่ อืม จะเขี่ย จะเขี่ยอันนี้ออกก่อน บง เนี่ย เห็นไหม ออกไป ไป ฉันจะคันมือไหม อืมโอ้สวยมาก ทุกคนดู ว้าย ดูดู โอ้ย เกือบฉันไม่เดินมาดูฉันมาดูตอนนี้บ่ายโมงแล้วเนี่ย มาดูตอนเช้านี่ก็คงจะไม่บานขนาดนี้ พรุ่งนี้เช้าต้องมาดูใหม่ละ หัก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  หัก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  อุ้ย โอ้ โอ้ แห้งไหม